สวัสดีค่ะ สุคันธา Channel นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูไปชมด้านในนะคะ ไปไหว้ปู่ไหว้ปู่ไหว้ย่ากันนะคะ ตามดูตามชมได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตรงทางเข้า จะมีปู่ย่า นี่นะคะ อันนี้คือรูปจันน็อตนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน สวยมากๆเลยค่ะร่มรื่นมากๆเลย วันนี้ดีเลยไม่มีคนเงียบเพราะว่าตำหนักปิดอยู่นะคะ เราเลยถือโอกาสได้ นำภาพสวยๆ มาฝาก เอฟ ซี ได้ดูได้รับชมกันนะคะ นี่ค่ะข้างในร่มรื่นมากค่ะ ถ้าใครจะเดินทางมาก็ มาได้นะคะที่อำเภอนามนค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์แต่ว่าตอนนี้ตำหนักปิดอยู่นะคะ อีกสักพักอาจารย์ก็คงจะเปิด เปิดให้ได้เข้า รับเข้ารับชมแล้วก็มากราบไหว้ปู่กับย่ากันนะคะ นี่เราจะเห็นน้องกุมารทองมีของเล่นเยอะแยะเลยนี่น้องกุมารทองนะคะ น้องกุมาร ก็นี่อันนี้จะเป็นรูปอาจารย์น็อตนะคะ อาจารย์น็อต นี่เป็นปู่ที่ปั้นปู่ย่า บรรยากาศร่มรื่นมากนี่ อันนี้ในตำนานต้นมะขามนะคะ ต้นมะขามในตำนานนี่แหละที่ให้เลขเด็ดติดต่อกันหลายงวด ตรงนี้ค่ะมีของเล่นน้องกุมารเยอะแยะไปหมดเลย นี่นะคะ นี่ตรงนี้ปู่ นี่ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะวังพญานาคตรงนี้นะคะ นี่ค่ะปู่ย่า โอ้ยขนลุก สวยมากๆเลยค่ะ ปู่ใหญ่ นี่ปู่ใหญ่นะคะ มีระฆัง เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำการไหว้ เดี๋ยวจะขอไหว้ขอพรขออนุญาตปู่ก่อนนะคะ ขอไหว้ เดี๋ยวเราก็จะพาชม ตรงนี้นะคะ ว่ามี เนี่ยสวยงามมากๆ อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในอีกนะคะ อันนี้ไหว้ปู่เสร็จแล้วไหว้ปู่กับย่าเสร็จแล้ว พาเดินชมข้างในนะคะ อืม นี่ระหว่ ทางเดินนะคะก็จะเป็น เนี่ยค่ะ เป็นลำธารนะคะ เดินเข้าไป โอ้ เป็นลำธารอย่างนี้นะคะ อันนี้หลวงปู่สวงค่ะ หลวงปู่สวงข้างในร่มรื่นมากค่ะ เย็นสงบเงียบสงบมาก ได้ยินเสียงลำธารน้ำไหล โอ้ เหมือนเรามาอยู่ในป่าดงดิบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนเรามาอยู่ในป่าดงดิบเลยค่ะ นี่นะคะ เหมือนเรามาอยู่ในป่าดงดิบเลยค่ะ ข้างใน ร่มรื่นมากๆเลย แล้วก็สวยมากด้วย อาจารย์ช่างวาดเนรมิตได้แบบเหมือนจริงมากๆเลยค่ะ สมกับเป็นวังพญานาคราช สมกับเป็นวังพญานาคจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกนะคะ ค่ะ สะพานอุ้ยมีปลาด้วยค่ะ อ่าห้ามขีดเขียน นี่จะเป็นกินรี เป็นป่าหิมพานต์นะคะ อาจารย์เนรมิตให้เป็นป่าหิมพานต์ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นปู่ เนี่ยค่ะ หน้าปก ปู่ฤาษีนะคะ สามารถมารับชมได้ได้เลยนะคะ เย็นมาก ร่มรื่นมากๆค่ะ เข้ามานี่หลงเลยนะเนี่ย ลึกลับซับซ้อนมากค่ะ นี่จะเป็นสะพานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็มีเหล่ามารนะคะ มารแล้วก็มีพระแม่ธรณีนะคะ ตอนที่พระพุทธเจ้าจะ ทรงตรัสรู้นะคะ ก็จะมีมารมาผจญนะคะ แล้วก็จะมีองค์พระแม่ธรณีนี้ มาช่วย มาคอย ช่วยเหลือพระพุทธเจ้านะคะ มีมารมาร มารผจญนะคะ อันนี้เราจะเดินเข้าถ้ำนะคะ อืม โอ้ยสวยมาก เข้าชมด้านในก่อนนะคะ สวยมากเดี๋ยวขอถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ โอ้สวยมากๆสวยมากเลยค่ะ สัญญาณอาจจะขาดขาดหายนะคะ โอ้สวยมากอุ้ย สวยมากๆเลย สวยมากเลยค่ะ หินงอกหินย้อย โอ้ เนรมิต โอ้เข้ามาครับตอนนี้เข้ามาในถ้ำนี่เย็นมากค่ะอาจารย์จะติดแอร์ไว้ในถ้ำนะคะ เนี่ยพาชมในถ้ำเป็นเพชรพลอยแบบระยิบระยับมากค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะคะ โอ้สวยมาก เป็นบุญตาจริงๆค่ะได้มาชมได้มารับชมเป็นบุญตามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวสัญญาณไม่ค่อยดีแต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิป วิดีโอไว้ ให้รับชมกันนะคะ อืม มาก ถ้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน โอ้ยวันนี้เรามาช่วงจังหวะโชคดีมากไม่มีคน แล้วเราก็ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ไม่มีคนดีจังเลย โอ้สวยอันนี้ปูโอ้ยนี่พ่ออันนี้ปู่ใหญ่นะคะปู่ใหญ่อยู่ข้างในค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้อง ถ่ายคลิปนะคะปู่พ่อนี่พ่ออาจารย์แหม่มนะคะอาจารย์แหม่มคือพ่อของอาจารย์น็อตค่ะแล้วก็ปู่ใหญ่อยู่นี่นะคะ เดี๋ยวขอกลับ สวยมากๆ นี่นะคะเมื่อกี้เสียง เสียงดวง จากไหนี่นะคะ หลวงไหนะคะได้หนึ่งสามเก้านะคะ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภขอให้ตรงกับทะเบียนลูกทะเบียนรถที่นำปู่ใหญ่มาให้อาจารย์น็อตในวันนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเมื่อกี้เขย่าอันนี้นะคะล้วงจากล้วงจากไหนี้นะคะ เดี๋ยวแคป หลังจากที่ไหว้ปู่ปู่ใหญ่กับอาจารย์แหม่มแล้วนะคะก็ได้ สามตัวมาแล้วนะคะ เลขมงคลเลขนำโชค เดี๋ยวเราไปชมด้านในอีกนะคะ อ่าอันนี้ปู่กับย่าอันนี้สวยมาก นี่ค่ะ ปู่กับย่าสวยมากๆเลย เย็นเข้ามาข้างในนี่เย็นเหมือนเราอยู่ในถ้ำเลยนะคะ เย็นมากๆแล้ว นี่เป็นผนังเป็น พุทธประวัตินะคะ ของจะอยู่ด้านผนังถ้ำ เดี๋ยวเราไปชมด้านนอกกันอีกนะคะ เราไปชมด้านนอกกันอ๋อตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนนะคะ จะเป็น เอ่อ เป็นข้างบนนี้จะมีพระเปิดโลก อยู่ข้างบนนะคะ แล้วเราจะมองเห็นปู่ใหญ่ ตรงนู้นนะคะ อยู่บนยอดไม้เลย ขึ้นมาข้างบน ถ่ายรูปได้นะคะ นี่จะเป็นหุ่นปั้นพี่น้อยนะคะ แล้วมีถ้วยขนม ข้างใน สิ่งของ แล้วจะมีพระจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะสี่สี่ทิศ สี่ทิศเลย สวยงามมากก็จะเป็นอันนี้เป็นพระ สมเด็จองค์ปฐม นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดต้องการที่จะเดินทางมากราบไหว้ ปู่ย่าวังนาคราชที่อำเภอนามนก็สามารถมาได้นะคะอยู่ที่บ้านโนนสามัคคี ตำบลนามนอำเภอนามน <coughs> จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นตำหนักชื่อว่าตำหนัก ปู่ใหญ่อาจารย์ <coughs> ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ปู่กับย่า เราก็จะมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะอยู่ทั้งสี่ทิศ สี่มุมด้วย ปู่ ซ้ายมือก็จะเป็นองค์พระ สมเด็จปู่โตนะคะ